ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่า กูจะขาดใจตายก่อนร้องเพลงจบ
ก็ร้องดีๆดิแล้วมันเอาเพลงนี้อีกละ
สเต็กใบกะเพรา
พูดแล้วหิวเลย
อืม
ฮะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
อันนี้รู้จักกันหมดเหรอ
ไม่ผู้หญิงสองคนเรารู้จักกัน
อ๋อชื่ออะไรบ้าง
สมสมสมชายเราชื่อสมชายส่วนผู้ร้ายชื่อสมหญิงแล้วนายชื่ออะไร
เราชื่อสเต็ก
ชื่อไม่น่ากินเลย
เอา
เอ้า ดูพูดโอ้ แล้วเราพวกเธออายุเท่าไหร่อ่ะ
อืม
เอ่มอายุเท่าไหร่ดี
แปดสิบ
อายุแปดขวบค่ะ
แปดขวบอีกแล้วเหรอ โอเคสรุปอยากอายุแปดขวบนะ
อ่ะ
แล้วอยากอยู่จังหวัดไหน
อยากใช้คำว่าอยากอยู่
เอาถามถามจังหวัดก็ไม่ตอบอยู่แล้วแหละ
อ๋ออยากอยากอยู่ไอ้นี่อยากอยู่ลอนดอน
อ๋ออยากอยู่ลอนดอนเห็นไหม
อยากอยู่แอฟริกา
อยากไปคุยกับสิงโตอะ
โอ้ยคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องก่อน แล้วแล้วในนี้ใครโสด
ส่วนทั้งคู่เลย
โสดทั้งคู่เหรอ เอามีคนไอแปลกๆนะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเงี้ย มันมีคนมีแฟนแล้ว
เฮ้ยพี่ชายพี่ชายร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
ร้องไม่เป็นอันนี้เสียงใครเนี่ย
อ้าวเขาจำเสียงไม่ได้
เฮ้ยใครอยู่หลายคนเฮ้ย เอาขำขำ แสดงว่าหัวห้องอยู่หลายคน
ไม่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 ใช่
ใช่ ห้องดิเออ
ขายหมีมาอยู่กี่คนวะ
นายเหงาใช่ไหมถามจริงเพื่อนไม่คบใช่ไหม
โอ้ยเหมือนพวกเธอแหละ โอ้ยหัวอกเดียวกัน
ใช่อย่างนั้น
ไอ้ใครมันตีอะไร
เอ้ยพี่ชายพี่ชายร้องเพลงให้ผมฟังหน่อย
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้ร้องเพลงอะไรได้ก็ร้องมาเถอะนะ
เอาเจ้าเจ้าของห้องเปิดก่อนดีเออเจ้าของห้องอ่ะ
อ้า ว ผมโยนได้ขายหมีเลย
ช้างช้าง
โอ้ยเพลงนี้อีกแล้ว
ช้าง
ฟังจนเบื่อแล้วเนี่ย เอาเอาเอาจริงๆพวกเธออยู่จังหวัดไหน
เอ่อผมอยู่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
กาญจนะแจบุรีอะไรของมันวะ
ฮะ
ถ้าเธอถ้าเธอตอบดีๆเนี่ยเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
โอเคตอบดีๆก็ได้อยู่กาญจนบุรีครับ
เอาไม่ได้อยู่กับไม่ได้อยู่กับขายมีเหรอ
ไม่อยู่คนละจังหวัดกันเลย
เอาเรารู้จักกันได้ไง
รู้จักกันในแอปครับ
อ่าแล้วขายมีอยู่จังหวัดไหน
อยู่อยุธยา เอ้ยเมื่อไหร่จะร้องเพลงรออยู่จริง
<laughs> อันนี้ก็ขอแต่เพลงยังเลยเดี๋ยว เพลงอะไรดีเดี๋ยว
เรามีกันแสง
อ้าวขอเองนะ
บอเอาโอ้ยเนาะ
บอเอาเอาคนอีสานตัวนี้ โอ้ยรู้แล้วบัดเนี่ย พวกเธอจะนอนกี่โมง
นอนตอนง่วงค่ะ
ไม่เอาเวลาดิ
เออเวลาระบุไม่ได้
นอนดึกๆเหรอ
ใช่
ตอนนี้มันดึกยัง
ยัง
นายถามทำไมอ่ะ
ก็จะบอกว่า
ถ้าดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไป ดึกแล้วอันตรายไหม ตอนนี้เอาจริงๆแค่อยากอยู่กับเธอตรงนี้ ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไป ดึกแล้วไม่ให้ไป ไหนตอนนี้เอาจริงๆแค่อยากให้เธออยู่กับฉัน baby
เอาหาย
อะไรนะไม่ได้ยินขออีกรอบหนึ่งได้ไหม
กับมัน
ขออีกรอบเหรอได้
ชื่ออะไรไม่ได้ยินเลย
เจ็บคอแล้วเนี่ย
ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไป ดึกแล้วอันตรายไหมตอนนี้เอาจริงๆแค่อยากอยู่กับเธอตรงนี้ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไป ดึกแล้วไม่ให้ไป ไหนตอนนี้เอาจริงๆแค่อยากให้เธออยู่กับฉัน baby
พอแล้วพอละ
อ่ะหูฟังพังไม่ได้ยินอีกแล้ว
โอ้ยไม่ต้องฟังแล้ว
เอาอย่าหา โชว์โชว์โชว์เขาบ้างดิเอาโชว์เขาบ้าง
ไอ้โชว์มั่งดิ
ให้เขาฟังด้วยเออ แป๊บนึงหาเพลงอยู่
อันนี้ใครจะร้องเนี่ย
ใจ จ้า เอาเรียบ
แป๊บนึง <laughs> หาเพลงอยู่
นานจังวะโอ้
อย่าเป่าอย่า
รอทั้งชาติเนี่ย
เฮ้ยยังไม่ถึงเลยนะยังไม่ถึงชาติเลย
โหเรา ชอบ
โอ
โหนาย้อ่ะ
โอ้ปล่อยให้คนอื่นเขารอเนี่ยโอ้แย่จริง
โอ้ทีตัวเองนะไม่เคยจะแบบ ธรณีกันแสงที่พลอย
เออพลอยรู้ชื่อละ
ว่าแต่นายชื่ออะไรเราคุ้นนายมาก
ชื่อสเต็ก
ติ๊ก
เราไม่หลุดชื่อตัวเองหรอก บอกเลย
อายุเท่าไหร่
อายุสิบแปด
แก่แล้วนายอ่ะอืม
โอ้ยแก่อีกแล้วไปห้องไหนก็แก่
ทำใจ อืมทำใจหน่อยทำใจหน่อย พลอยมึงตายหรือยัง
โอ้ยดูมันว่าเพื่อนดิ
ตายแล้วแหละเร็ว
ฮะ
ร้องยังเพลงอ่ะ
อ้าวผมร้องไปแล้วจริง
ร้องไปแล้วว่ะ
ปิดไมค์ร้อง
ปิดไมค์ร้องเหรอ
อ้าวไม่ได้ยินเหรอ
เฮ้อ
เอาอีก
โอเคโอเคผมร้องเพลงที่จำเนื้อได้ก็ได้ ดาวดวงนั้นถ้ามันเป็นดาวของเธอกับเขา รู้ไหมฉันเฝ้ามองดูด้วยความอิจฉา โอ้ ดวงดาวแห่งนั้น ฉันสวยงามตาแต่ฉันจะภาวนา ให้มันตรง ขอให้ดาวตก ตกจากฟ้า ให้รักของเธอร้าวรานโอเคพอ
อันนั้นน่ะมันเซลมันเซลเพื่อนน่ะร้องให้ฟังหน่อย
แก้วหูแตกไงเราเลยแบบอืมสงวนเสียง
เอออยากแก้วหูแตกร้องมา
แอม แอมแอมแอม
เพราะมากเลย
นั่นแหละ
อ่ะเปาร้องดีๆเปา
เออเปา
อ้า อี ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่า กูจะขาดใจตายก่อนร้องเพลงจบ
ก็ร้องดีๆดิแล้วมันเอาเพลงนี้อีกละ เบื่อเพลงนี้ว่ะ
เราไม่รู้ว่าเราไม่ค่อยฟังเพลงเราไม่รู้จะร้อง
จะหลุด
แต่ร้องเพลงด่าเพื่อนได้นะ
ไหนร้องดิ
อีพลอยอีพลอยอีพลอย อีพลอยมันติดหำ
เอ้ย
ผู้ชายแต่ว่าคนที่เข้ามาก็โดนหลอกหมดเลยไม่รู้เลยยังไงไอ้พลอยอย่างผู้ชายทุกคน
เออกูไม่ตัดด้วยเอาดิ
เอ้ย <laughs>
โอเคงั้นเราไปแล้ว
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอ๊ะเข้ามาได้ไงอ่ะ ผมยังไม่ได้กดไอ้ที่ห้องเลยนะไม่ได้ดิ
เลขทีมครับ เลขทีมเลขทีม
อ๋อเรียกทีม
ในในเปิดเลขทีม
เอ้าโอ้โหเวอร์ว่ะโอ้โหเข้ามาได้ยังไงดิโคตรเวอร์เลยเนี่ย
ก็เลขทีมไง
อะไร
จะเล่นจะเล่นแรงอ่ะ
เล่นแรงเหรอโอ้โหแรงตึง
ตรงไหนตรงไหน
ไม่หรอไม่ตึงหรอ
อ๋องั้นเราเรานี่แหละแรงตึงโอเค อันนี้รู้จักกันหมดเหรอ
รู้จักกันหมด
หืม
เราเราไม่ได้มาแย่งที่ใครใช่ไหม
อ่า
มันว่างอยู่แล้วที่ที่คนที่สี่มันว่างอยู่แล้ว
เฮ้ย มันว่างอยู่แล้ว เราเราใจว่างไหม
นะ
โอ้ยว่างมากเลยอ่ะ
โอเคว่างต่อไป
อ่า
พวกนายเจอเราไม่ได้เล่นหรอก
หึ
ทำไมอ่ะ
ถ้านายอยากเล่นนายต้องเตะเราออก เตะเราออกหน่อย
อ่า
อยากโดนเล้งแดงเตะ
มาทำคลิปหรือเปล่าเนี่ย
เตะเร็วๆ
ใช่ใช่หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
อ้าวนายไม่ได้ไปเล่นนะไม่เตะเราอะ
เออว่ะมันก็มีส่วนนะเองพวกเองรีบไหมเนี่ยไอ้ขวัญ
เห็นไหม พวกพวกนายอายุเท่าไหร่
อ๋อเยอะแล้ว
เยอะแล้วเท่าไหร่
สองพันปี
อ๋อสามสิบมันจะพวกป้าๆยิ้มอยู่ข้าง
สามสิบจริงเหรออะอาเหมยอายุเท่าไหร่อาเหมยอะ
ว่าตาย
ยี่สิบ
อาเหมยยี่สิบแล้วอาซอ
สิบเก้า
นายเท่าไหร่นายสเปซสเปซ
ๆอ๋อสามสิบครับ
สิบแล้ว
จริงเหรอ
จะสิบ
นั่นแหละ
เฮ้ย
ที่อะไรล่ะ
เรียกพี่สเปซดีกว่า
ยาว
พี่พี่สเปซทำงานอะไรอ่ะ
นอนกินแล้วก็นอน
เอ้า เอ้ยอันนี้เสียงใครตอบเนี่ย อาซอ
ไอ้ซอมันรู้มากกว่าไอ้ซออะ
ซอจะตอบดี
ตอบ
ให้สเปซตอบ
อ๋อขายยาครับ
กินแล้วก็นอนใช้เงินอยู่บ้าน
ขายยายาอะไร
ไปเนี่ย
ยายาพารายาพารา
อ๋อยาพารา
เองไม่ถามคนอื่นละน้องมันจะต้องถามพี่หรอเองถามผู้หญิงดีกว่า
ได้ได้อาเหมยอะไรนะยี่สิบเรียนอยู่หรือทำงานแล้ว
ทำเอ้ยเรียนอยู่
เรียนอยู่ไหน
อยู่มหาลัย
มหาลัยคณะอะไร
คณะหมูกรอบ
ใช่ค่ะ
ถามอาเหมย
ไม่ก็ตอบแทนได้ไงก็แบบเออช่วยไง
อา
อืม
อาอาเหมยเนี่ยเรียนอะไร
อ่ะอ๋อเรียน คณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาจีนเออแค่เนี้ย
ภาษาจีนวอไอนี
บอก <laughs> ไอ้นี้
นี่นี่ชื่อฟันเหรอมา
มีชื่อแล้ว
แล้วแล้วในนี้ใครโสด
ไม่โอ้โหไปถามอย่างนั้นดิ
ชอบทุกคน
เอาให้ถามว่าไงอ่ะ พี่พี่สเปซโสดเปล่า
พี่โสดครับพี่โสดครับ
โสดแล้วเหรอเฮ้ย
ดีใจ
เยี่ยมไปเลยน้อง
เฮ้ยทำคลิปปะเนี่ย
เฮ้ยเสียงใครเฮ้ย
ไก่อะไรอะไก่ตุ๋นนะใช่ปะ
ใครใครเสียงใครน่ะอาซอไม่ต้องพูด
ใช่ปะ ใช่ไหม
อาซอเนี่ยชื่ออะไร
ไอ้ อะตอก็เชียร์ต่อใจเชียร์อะไรวะ
ชื่อจริงๆเลยไม่เอาชื่อในเกม
ไม่บอกทำไมอ่ะ
อ่าเขาชื่อลำยอง
นะ ชื่อลำยอง เป็นน้องลำไย พี่พี่เตะผมเตะผมดิ
อ่าโอเคเองจะไปจริงเหรอเนี่ยเอง
ทำไมอ่ะ
จะไปแล้ว
ไม่เล่นเหรอ
ไม่อยากไม่อยากคุยกับลำยองแล้วน่ะ
เอ้ยเดี๋ยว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 
มัน
เดี๋ยว
อะไร
มันมีคนเบรกอย่าเบรกดี
ไปตาม
เอายังไงเนี่ยไม่ใช่น้องบ๊ายบาย
ไข่ เออบ๊าย
บายบาย
คลิปเด็ด
บาย
บ๊ายบายครับ
ดันดันแรงให้สนุก กว่าจะเตะ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า